กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel เปิดดวงกับหมอดาว วันนี้หมอดาวจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ให้กับชาวพฤษภว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร นะคะ วันนี้ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ มีดวงดาวที่ส่งผลในด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภนะ ก็ยังคงเป็นดาวศุกร์นะคะตัวแทนของทางด้านความรักความสัมพันธ์จะย้ายราศีในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือราหูนะคะ ยังมีอิทธิพลต่อทางด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงดาวสุดท้ายก็คือดาวอังคารนะ ยังส่งผลเกี่ยวทางด้านความรักความสัมพันธ์ที่แบบร้อนแรงนะคะ ความตึงเครียดในบางคู่ในบางราศีนั่นเองนะคะ ส่งผลโดยตรงกับชาวพฤษภอย่างไรนะ ชาวพฤษภคุณอาจจะเจอบรรยากาศความรักเก่าๆกลับมาได้นะ เออ จะมีคนเก่าๆ คนเดิมๆนะ มาทักทายคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังคิดถึงใครบางคน นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับคนเก่าที่ยังมีความรู้สึกรักหรือว่ายังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณได้เช่นเดียวกันนะชาว ราศีพฤษภนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อันนั้นเป็นมุมมองของดวงดาว วันนี้หมอดาวจะมาเปิดไพ่ยิปซีกับไพ่รักออราเคิลนะคะ ว่าดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว เจาะลึกเรื่องความรักเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เปิดดวงกับหมอดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่รักออราเคิลบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่ทุกๆสำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาความรักของคุณได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพฤษภด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีนะคะ ดวงชะตาความรักคุณนะ ตัวตนคุณคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะ พฤษภนะคะ พฤษภนะ คนดวงดีนะ คนดวงดีแห่งชาตินะคะ ตัวตนคุณคิดยังไง เขาคนนั้นคิดอย่างไร เขาคือใคร ชาวราศีพฤษภนะคะ คนดวงดีนะ ยังเป็นคนดวงดีอยู่นะคะ หลังจากที่พฤษภเนี่ยตกมาหลายปีนะ นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณจนถึงปีหน้าเลยนะ อ่ะ เรามาดูตัวตนของชาวพฤษภนะคะ ดวงชะตาคุณเป็นยังไง โอ้ พลังงานของเด็กถือเหรียญ Page Pentacle นะคะ เด็กดีนะ นะคะ เด็กดีเป็นคนที่ คุณพ่อคุณแม่คาดหวัง เป็นคนที่ เอ่อ สร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่รัก เป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวัง เป็นเด็กที่เป็นอภิชาติบุตรมาเกิดในครอบครัวนี้ นะคะ คุณเป็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ อันใหญ่ อันใหญ่หลวงนะ ชาวราศีพฤษภ เด็กถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวัง เป็นลูกที่รัก นะคะ เป็นลูกคนโปรด หรือว่าเป็นลูกคนเล็กก็ได้ หรือว่าเป็นลูกคนเดียวก็ได้นะ ชาวพฤษภนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ย สร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูล แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวของคุณเองนะคะ ชาวราศีพฤษภ หรือคุณเนี่ยเป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่ขอมา เออ นะคะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา ไปขอพรองค์พระพิฆเนศมา หรือบางคนไปขอพรจากองค์พระพรหมมา หรือบางคนไปขอพรจากหลวงพ่อโสธรมา ก็ได้คุณมาเกิดนี่แหละ นะคะ เป็นอภิชาติบุตรมาเกิดในครอบครัวของคุณนั่นเอง เป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่ปลาบปลื้ม รักนะคะ คุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ใครหลายๆคนอยากได้คุณมาครอบครองนะ ชาวพฤษภ ห้าเหรียญ แน่นอนนะคะ เป็นคนที่ผ่านการผิดหวัง ในเรื่องของความรักมา คุณอาจจะรู้สึกเหมือนยังไม่เติมเต็มในด้านความรักเท่าที่ควรนะคะ คุณอาจจะแบบวิ่งหาความรักมาโดยตลอดก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีแฟนมาแล้วหลายคนนะ หนึ่งก็ไม่ใช่ สองก็ไม่ใช่ สามก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ชาวพฤษภนะคะ คุณอาจจะผิดหวังความรักมามากกว่า สี่ถึงห้า ครั้ง ถึงจะมาเจอคนที่ดีคนที่ใช่ บางคนอาจจะมีแฟนมาแล้วเยอะแยะมากมายหลายคนน่ะ ห้าเหรียญเนี่ยคือมันผิดหวังมาโดยตลอด อะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือว่ารู้สึกว่าไม่เติมเต็มสักที รู้สึกว่าต้องวิ่งไล่ ตลอด วิ่งตามความรักตลอดชาวพฤษภ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่เติมเต็มทางด้านความรักเลย นะ ห้าเหรียญเนี่ยคือขาดความรัก วิ่งไล่ตามความรักตลอดเวลา นะคะ รู้สึกเหมือนแบบ คนนั้นก็ไม่รัก คนนี้ก็ไม่รักอะไรอย่างเงี้ย คุณจะคิดอย่างนี้อยู่ตลอดนะคะ หรือว่าผิดหวังมาเยอะนะ พฤษภนะคะ The Chariot นะคะ ไพ่ใบนี้คือตัวแทนของความอดทน นะคะ คุณ กว่าคุณจะเจอความรักที่ดีอ่ะ คุณต้องอดทนมากๆนะ หรือแบบตามหามากๆ หนักมาก แต่ก็ยังไม่ถอดใจ ยังไม่ย่อท้อในเรื่องของความรัก ยังคงแบบออกเดินทาง ยังคงแบบ ตามหาความรักที่ดี ตามหาความรักที่ใช่ นะคะ The Chariot เนี่ยคือต้อง ต้องบุกบ่าฝ่าฟัน ต้องอดทน ต้อง เป็นตัวของตัวเองนะคะ รักใครรักจริง ชาวพฤษภเนี่ย ทุ่มเททั้งกายและใจนะคะ แต่ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบโดนหลอก โดนทรยศหักหลัง หรือว่าโดนทิ้งอยู่ดีๆเขาก็หายไปอะไรประมาณเนี้ย ชาวพฤษภอาจจะเจออะไรแบบนี้มานะคะ คุณต้องอาศัยความอดทนแล้วก็จริงจัง แล้วก็ไม่ถอดใจนะ ชาวราศีพฤษภ The Chariot เนี่ยยังคงต้องเดินตาม ความรักอยู่ตลอดอดทนนะคะ หรือชาวพฤษภที่มาดูคลิปนี้มาชมคลิปนี้คุณจะอาจจะอยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง แอร์สจ๊วตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชีพจรลงเท้าเดินทางบ่อยๆ หรือว่าอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ โลจิสติกขนส่งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ หรือว่ามีรถให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบแบบขับรถไปนู่นมานี่ เออ ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะ มีพลังงานของการเคลื่อนที่การเดินทาง หรือว่าคุณทำงานอยู่ในแวดวงอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ อ่า Eight of Swords นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะอยู่ใน ลักษณะที่แบบ ความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ได้นะ เออ จะ จะเดินต่อไปก็ไม่กล้า จะตัดทิ้งเลยก็ยังกล้าๆกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แปดดาบเนี่ย หรือว่าอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แปดดาบมันคือ เอ่อ บางทีก็มืดแปดด้าน บางทีก็แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คุณอะมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีของคนอื่นได้นะคะ แต่บางทีปัญหาตัวเองผงเข้าตาตัวเองคุณเขี่ยเองไม่ได้ เขี่ยเองไม่ออกอะไรเงี้ย เออ แบงค์ไปหมดนะ มืดแปดด้านนะ คุณอาจจะอยู่ในสถานะแบบนี้อยู่นะคะ หรือว่าพฤษภหลายๆคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนั่นเอง ไพ่ใบนี้ นะคะ เลี้ยงเดี่ยว เออ ผ่านการแต่งงานมาแล้ว หย่าร้างมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีแฟนมาหลายคนแต่ก็ผิดหวัง นะคะ Four of Cups อืม นะ ช่วงนี้เลือกเยอะนะ ชาวพฤษภนะคะ เลือกเยอะได้ รวมถึงคุณช่วงนี้อาจจะแบบ อารมณ์แบบเอาแต่ใจตัวเองได้ด้วยด้วยนะ หรือว่าช่วงนี้วัยทองก็ได้นะ พฤษภหลายๆคนน่ะ อายุเยอะแล้ว คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อาจจะ สี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพ อะไรอย่างเงี้ย หกสิบ อะไรอย่างเงี้ย ได้ มีปัญหาทางด้านสภาวะฮอร์โมน <laughs> เออ นะคะ ฮอร์โมนขึ้นลง ฮอร์โมนเหวี่ยง อะไรอย่างงี้นะ บางทีคุณชอบคนนี้ คนนี้เขาไม่ชอบคุณ อะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีกำลังไปชอบคนที่เขาไม่ชอบได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าพลังงานไพ่ใบนี้คือ เอ่อ เลือกเยอะก็ได้นะ ถึงแม้ว่าจะผ่านการแบบผิดหวังอะไรมาแล้ว ฉันก็เลือกนะ อะไรอย่างนี้นะ ชาวพฤษภเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคนที่เลือกคนเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณกำลังมีความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนะ ฮอร์โมนนะ เหวี่ยงวีนอะไรอารมณ์ไม่ชัดเจนในตัวตนคุณค่อนข้างเยอะนะ นะคะ ชาวพฤษภนะ อารมณ์คุณแบบ ขึ้นลงได้ง่ายนะคะ หงุดหงิดง่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎานะ เลือกเยอะด้วยนะ พฤษภเลือกเยอะนะ เขาคนนั้นล่ะเป็นยังไง โอ้โห Knight of Wands มาเลย ขี่ม้าขาวมาเลย คุณจะเจอบุรุษขี่ม้าขาวเข้ามาในชีวิตคุณนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือว่านารีขี่ม้าขาว ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะเจอนารีขี่ม้าขาว ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็จะเจอ เจ้าชายหรือว่าบุรุษขี่ม้าขาวเข้ามาในชีวิตคุณ บุคลิกลักษณะหน้าตาดี หล่อสวย นะคะ friendly น่าคบหา พูดเก่ง เอาใจเก่ง พร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษา พร้อมที่จะเป็นเพื่อนคุย นะ รวมถึงเวลาคุณแบบ อยากเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาเจอคุณนะคะ อาจจะมาในรูปลักษณะแบบเพื่อนก็ได้ นะคะ หรือคนเก่าๆคุณจะกลับมาก็ได้ตามดวงดาวเลยอะ เออ อาจจะมาในรูปแบบเพื่อนก็ได้นะคะ Knight of Wands เนี่ย เขาเป็นคนหน้าตาดี หน้าตาหล่อ หรือว่าเป็นคนหน้าตาสวยก็ได้นะคะ เป็นคนลักษณะบุคลิกแบบคล่องตัวมากๆนะคะ คุณอาจจะเจอชาวราศีธาตุลมก็ได้ เมถุนตุลกุมอะนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนคล่องตัว เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่เป็นกัลยาณมิตร มีเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ชอบคุย ชอบเจรจาพาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเป็นยังไง Page of Swords อ่านะคะ Page of Swords ก็คือมีความเป็นตัวของตัวเองได้ด้วยนะคะ หรือตัวตนคุณจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเขาได้นะ ชาวพฤษภอาจจะเจอคนเด็กกว่า นะคะ เออ หรือว่าเขามีนิสัยเด็กก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในแวดวงอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม นะคะ ช่างอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในสายงานของวิศวกร วิศวกรรม หรือว่าเป็นช่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เด็กกว่าคุณนะคะ มีความ เอ่อ เป็นตัวของตัวเองนะคะ friendly ก็จริง แต่ก็บางครั้งบทจะดื้อจะ เอ่อ งอน หรือว่าจะเอาตามที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแสดงออกอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ อาจจะเด็กกว่าคุณได้นะ ชาวพฤษภนะ สามเหรียญ เออ อาจจะมีการพบเจอกันหรือว่าจะมีการนัดเจอกันได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ บางคนอาจจะเริ่มพูดคุยกันนะคะ หรือว่าคุยกันมาก่อนหน้านี้นะ สัก สองสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ สามเหรียญเนี่ยอาจจะเจอกันนัดคุยนัดเดท หรือว่าเขาอยากเจอคุณก็ได้นะคะ อยากจะพูดคุย อยากจะปฏิสัมพันธ์ อยากจะพบเจอนะคะหรือคุณกับเขาอาจจะพบเจอกันทางด้านการพูดคุยในเรื่องของการทำงานธุรกิจอย่างเงี้ย นะ อาจจะเจอในสายงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การใช้คำพูด เอ่อ เขาอาจจะเป็น เอ่อ เป็นเซลล์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ตัวเขาเองอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทาง ทางด้านการใช้คำพูดคำเจรจาก็ได้นะคะ Wheel of Fortune โอ้โห เป็นคนมีฐานะ พฤษภคุณจะเจอคนที่แบบ มีฐานะ เจอคนมั่งคั่ง เจอคนร่ำรวยนะคะ หรือว่าคนคนนี้สามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวให้ตัวเองแบบ มั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ หรือว่าเขาอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินขนาดใหญ่ หรือว่าโครงการขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นโครงการแบบ เอ่อ อภิมหาโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ชาวพฤษภคุณจะเจอคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็น คนที่อยู่ในสายงานดังกล่าวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยทีเดียวนะคะ The Fool ตัวเขาเองก็จะเป็นอะไรที่แบบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเจ้าสำราญ อ่ะ ต้องใช้คำนี้นะ ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะเจอคนที่เจ้าสำราญ เจอคนที่แบบว่าชิลๆ เจอคนที่แบบ ชอบไปนั่นมานี่ ชอบเดินทาง หรือว่าเดินทางต่างประเทศบ่อยๆนะคะ หรือว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอิสระ ในตัวเองสูงมากๆ อืม นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วไง พอเป็นคนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ยังไม่ค่อยยึดติดกับอะไรนะ The Fool อะ สบายๆ เออ ยังไม่มีคอมมิตเมนต์อะไรใดๆทั้งสิ้นให้กับคุณนะ อ่ะ อยากเจอคุณจริง ชอบคุณจริง นะ อยากเจอคุณ อยากพบคุณ อยากทานข้าวกับคุณนะคะ แต่จะเป็นอะไรที่ยังไม่ตอบแบบให้คำมั่นสัญญานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่คือเขาอาจจะอยากใช้ชีวิตไปก่อนนะคะ หรือว่าอยากจะคบกันไปแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันอิสระดี เพราะว่ามันสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ อยาก ให้เป็นไปตาม เอ่อ ความต้องการของตัวเขาเป็นที่ตั้งนะ เขาอยากสบายใจอะนะคะ อยากจะเรื่อยๆอะ เออ ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรอย่างนี้ได้ไหม นะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณ นะ คุณอาจจะเครียดกับเขา อาจจะเครียดกับสามี หรืออาจจะเครียดกับภรรยา แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะหาเงินหาทองเข้าบ้าน หรือว่าเป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่ เอ่อ ทำงานดี เป็นคนที่ก่อร่างสร้างตัวอะไรได้ดี นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ นะคะ หรือว่าคุณกับเขาในช่วงเดือนนี้ คุณอาจจะแบบมีบ้าน มีอะไรอย่างนี้เพิ่มได้ ซื้อบ้านเพิ่ม ซื้อรถเพิ่มนะคะ หรือว่าคุณกับเขาเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่แฟนคุณนะเขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองนะ หรือว่าสามีคุณค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง อย่าไปบังคับ อย่าไปอะไรเขามาก เขาชอบเป็นอิสระนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนกันเป็นครอบครัวกันแล้วก็ตาม อ่ะ ไหนมาดูสิคะว่า ไพ่รักออราเคิลอยากจะบอกอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไพ่รักออราเคิล ความสัมพันธ์อะไร เออ นะคะ ระหว่างคุณกับเขา หรือว่าความรักของคุณ นี่ ชาวพฤษภนะคะ นะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมานะ ชาวพฤษภนะคะ คุณอาจจะผ่าน มีแฟนมาเยอะ เออ นะคะ มีแฟนมาเยอะ หรือว่าชีวิตคุณน่ะ เอ่อ เนี่ย นะคะ เป็นลักษณะแบบว่าไม่จริงใจหรือว่าอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบเล่นๆมาโดยตลอด หรือเจอใครก็เจอคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบช่วงข้ามคืนอะไรอย่างนี้มาก็เยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่าคุณ ผ่านความเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนนะคะ หรือว่าไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักอะไรสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าผ่านการ ข่มขู่จากคู่ครองคนรักคนเก่าอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าผ่านประสบการณ์ความรัก ที่ไม่ดีมานะคะ การข่มขู่ การพูดจาไม่ดีใส่กันมานะคะ หรือว่าผ่านการหย่าร้างอะไรมานะ ผ่านการหย่าร้างอะไรมาแล้วนะคะ แต่ สุดท้ายท้ายสุดอ่ะ คุณจะเจอคนที่ใช่ จะเจอเนื้อคู่ของคุณที่แท้จริงอยู่ดีนะ ชาวพฤษภนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านการหย่าร้างหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาในชีวิตน่ะนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะเจอ คู่แท้คู่วาสนาคู่บุญบารมีของคุณนั่นเองนะคะ ขอให้คุณเจอความรักดีๆแบบนี้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ